โอเคนะครับผมวันนี้จะมารีวิวแบบฉ่ำๆรวดเร็วด่วนจีนะครับผมอ่านี่ของพี่ลพบุรีเขาเน้นมาเลยว่าให้เราให้ผมรีวิวให้หน่อยนะครับผมว่า ของพี่เขาให้ลงช่องผมด้วยนะครับนี่ประมาณนี้รีวิวให้แล้วนะครับผมหนึ่งหนึ่งสามศูนย์หนึ่งกสลพบุรี เปียกๆช่ำๆต่อมาพี่บุรีรัมย์นะครับผม นี่แกนฟิลาโน่ บอกว่าขอแบบตัด จุดยึดด้วยตัดจุดยึดแคปซูลพรบนะฮะไม่ชอบโอเคจัดไปครับผมพี่พี่บุรีรัมย์นะครับเสร็จแล้วนะครับผมรอรับได้เลยพี่นครราชสีมาสองสามแปดก็รอรับได้เลยนะครับผมเสร็จพร้อมกันนะครับนี่เวฟโอเค อ่ารอบนี้อันนี้พี่กรุงเทพอยู่ใกล้ๆนะครับผมขี้เกียจมาเอาเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับผม ประมาณนี้อันนี้เป็นงาน หนึ่ง เค นะครับผมงาน หนึ่ง เค ก็จะประมาณนี้นะแห้งๆนะครับผมแต่ออกแดดก็มีประกายเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับผม อ่าให้พี่ลพบุรีก็หน่อยพี่ลพบุรีครับผมนี่ออกแดดก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เห็นไหม มี glitter ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่บุรีรัมย์จะน้อยหน้าอ่ะผมให้พี่บุรีรัมย์หน่อยนึงโอเค ประมาณนี้นะครับมีเกล็ดนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมส่วนป้ายนี้ก็เป็นป้ายที่ยังเรายังไม่ได้เคลือบนะครับให้ดูกันชัดๆว่ายังไม่ได้เคลือบกับเคลือบแล้วมันประมาณไหนนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะ อ๋อ ยังไม่หมดเหลืออีกหนึ่งใบนะเดี๋ยวพี่เขาน้อยใจอันนี้ของพี่พังงานะครับผมเพิ่งมาถึง พี่พังงารอสามวันนะครับผมเดี๋ยวได้แจ๋วแน่นอนหนึ่งกยพังงาห้าเก้าโอ้โหแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่อันนี้ของผมเองขอโชว์หน่อยนะครับผมนี่เพิ่ง เพิ่งได้ป้ายมานะครับผมเดี๋ยวจะจัดแจ่มๆมาโชว์กันนะครับผมว่าจะเท่ประมาณไหนนะครับขอบคุณครับผม